ยากเพราะว่าอะไรล่ะ มันก็สลับไปสลับมานะครับถามตอบถามตอบกันต้องโยก ประธานกริยามาให้ครบนะครับรู้ไหมเวฟ โยกมาให้ครบไม่ใช่อยู่ดีก็แปลไปแล้วไม่ได้นะครับ ประธานกริยาไม่มีก็ปอทันทีเลย ต้องใส่เข้ามาให้มันครบประธานกริยาครับ ต่อไป เตนะหิโมคคัลลานะไมหังธัมมังกะเทตวายาหิทะตาทิสัสสะหิเมสาวกาสาอิธานิทัสสนังนัตถีติ สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วอิติว่าโมคคัลลานะดูก่อนโมคคัลลานะเตนะหิถ้าอย่างนั้นตวังอันว่าเธอกเทตวากล่าวแล้วธัมมังซึ่งธรรมไมหังแก่เรายาหิจงไปจงไปยาธาตุในการไปนะครับไม่ใช่ยาธาตุแต่ไว้กินแก้ปวดท้องนะรู้ไหมล่ะ รู้ไหมเบิร์ด ยาธาตุแปลว่าอะไร
ยาธาตุ ท้อง
ปวดท้องบ้าอะไรยาธาตุแปลว่าอะไร
ท้องอืดท้องเฟ้อครับ
มามั่วไปทั่ว
ไปไป
โอ้
ยาติย่อม
ยาหิเนี่ยแปลว่าอะไร
ย่อมรู้
ย่อมรู้มานี่เองรับอยู่มา โอ้โห ยาธาตุย่อมรู้
บรรลัยแล้วมึง
อุตส่าห์พูดให้ฟังแล้วบอกยาธาตุจงไปยาหิจงไปไม่ใช่ว่ายาธาตุแก้ปวดท้องปวดหัวมึงฟังแต่อันหลังนั่นแหละอันหลังไม่ต้องไป เน้นมันพูดให้ฟังเล่นเฉยๆเรื่องประเด็นแต่อันหลังนะครับยาธาตุอันไม่เอาอันยาหิจงไป
จงไป
ยาธาตุในการไปแล้วก็บอกแล้วไม่ใช่ยาธาตุแก้ปวดหัวปวดท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อไม่ใช่ มันไปฟังเอาของไม่ดีอ่ะของดีไม่ฟัง ต่อไปหิก็ อิธานิในการนี้ทัศนังอันว่าการเห็นสาวกัสสะซึ่งสาวกเมของเราตาทิสัสสะผู้เช่นกับด้วยเธอนัตถิย่อมไม่มี ดังนี้โส เอวังกริสามิพันเตติสัทธารังวันทิตวาอากาเสอุปติตวาปรินิพานะทิวเส สาริปุตตเถโลวิยานานาปการาอิทธิโยกัตวาธัมมังกเทตวาสัทธารังวันทิตวาการศิรายังอัตวิงคันตวาปรินิพายิ โส มหาโมคคัลลาโนอันว่าพระมหาโมคคัลลานะนั้นอาวัตวากราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอหังอันว่าข้าพระองค์กริสามิจักกระทำเอวังอย่างนั้นดังนี้ วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอุปติตวาเหาะขึ้นไปแล้วอากาเสในอากาศ
กตวา
ผู้ก่อนผู้เลยวิเศษนะครับผู้ราวกับว่าพระสารีบุตรผู้เถระ นะครับกตวากระทำแล้วอิทธิโยซึ่งฤทธิ์ทั้งหลายนานาปการามีประการต่างๆปรินิพพานทิวเสในวันเป็นที่ปรินิพพาน
ที่ปรินิพพาน
กะเทตวากล่าวแล้วธรรมังซึ่งธรรมทัตบันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธาดังซึ่งพระศาสดาคัตวาไปแล้วอัตวิงสู่ดงกาลศิยายังในกาลศิลาปรินิพพายิปรินิพพานแล้ว นะครับ เถรังกิระโจรามาเรสุนติอยังปิกถาอักระชัมพุทีปังปัทริ ทัตถาอันว่าพระศาสดา ใช่เปล่า ไม่ใช่ดิ ปัทรินะครับกถาครับกถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวอายังปิแม้นี้อิติว่า กิระได้ยินว่าโจราอันว่าโจรทั้งหลายเถรังยังพระเถระมาเรสุงให้ตายแล้วดังนี้ ปัทริแผ่ไปแล้วสกระชัมพุทีปังสู ชมพูทวีปทั้งสิ้น สกระว่าทั้งสิ้นครับ ข่าวลือไปทั่วทั้งชมพูทวีปเลยว่าพวกโจร ฆ่าพระมหาโมคคัลลานะครับ ถึงหูพระราชาครับราชาอาชาตสัตตุโจเรปริเยสนัตถายะจาระปุริเสปโยเชสิ ราชาอันว่าพระราชาอาชาตสัตตุพระนามว่าอาชาตสัตตุปโยเชสิประกอบแล้วหรือว่าส่งไปแล้ว จารุปุริเสซึ่งจาระบุรุษทั้งหลายสายลับครับของสอดแนม ส่งแล้วซึ่งสายลับทั้งหลายนะครับปริเยสนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่การแสวงหาโจเรซึ่งโจรทั้งหลาย เตสุปิโจเรสุสุราปาเนสุรังปะปิวันเตสุเอโก เอกาสะปิถิงปริตวาปาเตติ โจเรสุคันเมื่อโจรทั้งหลายปิวันเตสุดื่มอยู่สุรังซึ่งสุราสาสุราปาเนในโรงสุราเอโกโจโรอันว่าโจรคนหนึ่งปหริตวาประหารแล้วปิดทิ้งซึ่งหลังเอกัสสะโจรัสสะของโจรคนหนึ่ง โจรังยังโจรปาเตสิให้ล้มคว่ำไปแล้ว
คว่ำไปแล้ว
แปลจริงก็ตกไปเฉยไอ้ปาตาธาตุมันตกไป แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
เอาให้สมจริง
จริงๆมันจะเป็นยังไงอ่ะ
คว่ำเลย
ตบไปพัวเลยไงครับหัวทิ่มกระมัมไปเลยอย่างเงี้ยลองดูไหมล่ะ มายืนเดียวตบพัวไปหัวทิ่มไปเลยล่ะถ้าเกิดว่ามันไม่ทิ่มก็ต้องทำเป็นแสดงหนังหน่อยตบไปนิดนึงเป็นไงครับพุ่งไปเลยครับ
อินเดีย
แสดงหนังอ่ะ พุ่งไปไกลเลยอย่างเงี้ย
ตุงไปเลยตุง
นะครับตุงไปอีกก็ภาษาอะไรมันตุงอะไร
ตุง ตุง
ตุงคืออะไร
ตุงไปหน้า
โอ้โหไม่ใช่แล้วมั่วไปแล้วไม่อยากเชื่อมันหรอกคำพูดอ่ะภาษามันยังไม่รู้ไอ้ภาษาตัวเองอ่ะ
ลืมแล้วยันมาอยู่นี่
โอ้มาอยู่นี่ไม่เกี่ยวหรอกอยู่ไหนก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่ค่อยได้พูดแต่ยัน
อยู่นี่มันก็ตายไปเฉยแล้วครับ
ไม่ได้พูดว่าอะไรพูดทุกวัน
ตัวตุง ตัวตุงตีเซอร์
อ้าวนะครับ
ตัวตุงบิง
โส ตังสันตัดเชตวาอัมโพทุพพินีตะตวังกัสสมาเมปิดถิงโปเถสีติอาหะโสโจโรอันว่าโจรนั้นตัดเชตวาตวาดแล้วตังโจรังซึ่งโจรนั้นเฮ้ยนะครับตวาดแล้วนะครับ ทุพพินีตะเฮ้ย ไอ้โจรผู้แนะนำได้โดยยากผู้เจริญ มีผู้เจริญอีกครับเรียกเพราะนะเนี่ย
โคตรเพาะเลย
อัมโพเนี่ยมันเรียกเพราะเหมือนกันนะครับ
โอ้ผู้เจริญ
เฮ้ยไอ้พวกบอกยากไอ้เบิร์ดเป็นต้นครับ
โอ้ย
ไอ้พวกบอกยากผู้เจริญเฮ้ย
โอ้
นะครับทุปนิตะนะครับ
นักเตะอีก
ตะวัง อันว่าเมือง
อันว่ามึง
โปเถสิ
อ่ะ
โปเถสิย่อมตี
ย่อมตี
ปิดถิงซึ่งหลังเมของกูกสมาเพราะเหตุอะไรดังนี้ นี่นะครับ ต่อไป กิมปนะหะเลทุตถะโจระตยามหาโมคคัลลาโนปฐมังปะหโตติ โจโรอันว่าโจรอีกคนหนึ่งนะครับนอกนี้อาหากล่าวแล้วอิติว่า ทุตถะโจระ ไอ แน่ไอโจรชั่วทุตถะนะครับ แน่ไอโจรมันก็เป็นโจรเหมือนกันแหละครับ แน่ไอโจรชั่วฮะเลเฮ้ย ฮะเลเฮ้ยนะครับ
เลยโอ้ย
แน่ไอโจรชั่วเฮ้ย
กิมปะนะ
ปะนะก็ มหาโมคคัลลาโนอันว่าพระมหาโมคคัลลานะตยาอันเมือง
อันมึง
ปะหาโตประหารแล้วปฐมังก่อนกิงหรือดังนี้ ใครฆ่าใครก่อนแล้วมึงใครเป็นคนฆ่าก่อนมึงประหารก่อนยังไง นี่เถียงกันงี้นะครับ นะดังนี้ต่อไปกิมปนะมยาปหตาภาวังตวังนะชานาสีติ โจโรอันว่าโจนาปุชีถามแล้วอิติว่า ตวังอันว่าเมือง นะชานาสีย่อมไม่รู้ มยาปนะก่อนแปลว่าอย่างปนะก็ตวังอันว่าเมืองนะชานาสีย่อมไม่รู้ มยาปหตาภาวังซึ่งความที่แห่งใคร มั่วไปที่แห่งใคร ซึ่งความที่แห่งพระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้อันกู ประหารแล้ว ประหารแล้วจริงหรือ ดังนี้ มึงไม่รู้หรือไงว่ากูเนี่ยฆ่า หรือว่าอะไรก็ซัดพระมหาโมคคัลลานะไปก่อนเนี่ย แล้วได้อาจจะไหมครับ มึงไม่รู้หรือไงว่ากูซัดก่อนเลยคนแรกอ่ะไม่รู้หรือไง เขาพูดอย่างนี้เลยครับ ต่อไป อิติเนสังมยาปะหะโตมยาปะหะโตติวทันตานังสุตวาเตจารปุริสาเตสพเพโจเรตคันตวะคเหตวาลัญโยอาโลเจสูง อยู่แทรกครับเนสังโจรานังเมื่อโจรทั้งหลายเหล่านั้นวทันตานังกล่าวอยู่ อิติว่า มหาโมคคัลลาโนอันว่าพระมหาโมคคัลลานะมยาอันเราปะหะโตปะหารแล้วมหาโมคคัลลาโนอันว่าพระมหาโมคคัลลานะมยาอันเราปะหะโตปะหารแล้วดังนี้ จาระปุริสาอันว่าจารบุรุษทั้งหลายเต เหล่านั้นสุตวาฟังแล้วก็เหตวาจับแล้วโจเรซึ่งโจรทั้งหลายสัพเพทั้งปวงเตเหล่านั้นอาโลเจสูงกราบทูลแล้วลัญโยแก่พระราชาอิติด้วยประการราชนี้นะครับนั่งฟังเฉยๆได้เลยครับ
ได้กล่าวเลย
แต่ไปสอนแนนเฉยๆนะ
ลงเตรียมลงเตรียม
ต่อไป ราชาโจเรปโกสาเปตวาปุชิตุมเหหิเถโลมาริโตติ ราชาอันว่าพระราชาปุครังยังบุคคลปโกสาเปตวาให้เรียกมาแล้วโจเรซึ่งโจรทั้งหลายปุชีตัดถามแล้วอิติว่าเถโรอันว่าพระเถระตุมเหหิอันเจ้าทั้งหลายมาริโตให้ตายแล้วหรือดังนี้ประโยคอะไรให้ตายแล้วนะ
ให้ได้แล้ว เหตุตุกรรม
ดูให้ดีอันว่าพระเถระอันเจ้าทั้งหลายให้ตายแล้วมีอันด้วย
เหตุกรรมครับ
เหตุกรรมนะครับปอนะครับแปลไม่เป็นกปอดังนี้อามะเทวาติ โจราอันว่าโจรทั้งหลายอาหังสู่กราบทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้นดังนี้ เกนะตุมเหอุยโยชิตาติ ราชาว่าพระราชาปุชีตัดถามแล้วอิติว่าตุมเหอันว่าเธอทั้งว่าเจ้าทั้งหลายเกนะอันไขอุยโยชิตาส่งไปแล้วดังนี้ นักขะสมณเกหิวะเทวาติ โจราอันว่าโจรทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพมะยังโยกมานะครับมะยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย อุยโย นักขะสมณเกหิอัน
อันสมณะเปลือย
สมณะเปลือยนะครับเปลือยนะครับอันสมณะเปลือยทั้งหลายอุยโยชิตาส่งไปแล้ว
แล้วดังนี้
ดังนี้โยกให้ดีนะครับนะต้องเป็นมะยังนะเพราะถามตอบกันข้างหน้าเป็นตุมเหอุยโยชิตาข้างหลังก็ต้องเป็นมะยังอุยโยชิตานะครับ ราชาปัญจสเตนักขสมณเกคาหาเปตวาปัญจสเตหิโจเรหิสัตถิงราชังคเน นาภิปมาเนสุอาวาเตสุนิคนาเปตวาปะลาเลหิปฏิฉาทาเปตวาอัคคิงทาเปสิอาทาเนสังชามะภาวังยตวาอายะนังคะเรหิกสาเปตวาสัพเพ ทันดาทันดังกาลาเปสิจตูสุโจเลสุสูลาโลปนังกาลาเปสิ ราชาอันว่าพระราชาบุคลังยังบุคคลคาหาเปตวาให้จับแล้วสมณะนักขสมณเกซึ่งสมณะเปลือยทั้งหลายปัญจสเตมี105เป็นประมาณ สถิงเลยกับโจเรหิด้วยโจรทั้งหลายปัญจสเตหิมี105เป็นประมาณ บุคลังยังบุคคลนิคนาเปตวาให้ขุดแล้ว ขุดลงขุดแล้ว ขุดหรือฝังเนี่ย
ขุด
ฝังไปเอาฝัง ขุดลงไปเอาฝังครับนิกมีนิดด้วยลงมีคณะไปเอาขุดแต่มีนิดลงไปเอาฝังครับแปลเป็นหมายว่าฝัง
ฟัง
ยังบุคคลให้ฝังแล้ว อาวาเตสุในหลุมทั้งหลายนาพิปปมาเนสุมีสะดือเป็นประมาณแค่สะดือนะครับ ราชังคเนที่เนินแห่งพระราชาแปลโดยอาจเป็นสนามหลวง
สนามหลวง
ตัวนี้ที่เรียกสนามหลวงเนี่ยสถานที่ของพระราชาที่ ในเขตวังนะครับเหมือนสนามหลวงประเทศไทยอ่ะสนามหลวงก็อยู่ในสนามหลวงนะครับกรุงเทพนะข้างวัดพระแก้วเนี่ย ให้ ฝังแล้วในหลุมทั้งหลายมีสะดือเป็นประมาณที่เนินแห่งพระราชา บุคลังยังบุคคลปฏิฉาทาเปตวาให้ปกคลุมแล้ว ภาษาเลหีด้วยฟางทั้งหลาย
หาย
ยืนแค่สะดือนะครับเอาฟางกบเลย
ฟังกบหัว
กบหัวเลยครับ ปุครังยังบุคคลทาเปสีให้แล้วอักคิงซึ่งไฟไปแต่ว่าจุดไฟนะครับ ให้คนจุดไฟครับ อาทะ
ครั้งนั้น
ครั้งนั้น ราชาว่าพระราชายตวารู้แล้ว เนสังโจรานังชามะภาวังซึ่งความที่แห่งโจรทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้อันไฟไหม้แล้วชามะนะครับกัมมวาจกนะตาปัจจัยครับ ชามะอันไฟไหม้แล้ว รู้แล้วซึ่งความที่แห่งโจรทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้อันไฟไหม้แล้วนี่ภาวะเข้ากับตะปัจจัยนะครับภาวะเข้ากับตะภาวะเข้ากับยุปัจจัยภาวะเข้ากับนามนาม นะครับต้องไปให้เป็น บุคคลังยังบุคคลกษาเปตวาให้ไถแล้วอายะนังคะเรหิด้วยไถเหล็กด้วยไถเป็นยุการแห่งเหล็กทั้งหลาย อายะแปลว่าเหล็กนังคะละแปลว่าไถ ด้วยไถเป็นยุการแห่งเหล็กทั้งหลาย อะไรบุคคลังยังบุคคลกาลาเปสีให้กระทำแล้วสัพเพโจเรซึ่งโจรทั้งหลายทั้งปวงขันดาขันตังให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ เป็นท่อนเล็กท่อนน้อยเลยครับท่อนน้อยท่อนใหญ่นั่นแหละ ท่อนละท่อนเจริญครับอ่ะอันนี้ไม่เจริญนะท่อนน้อยท่อนใหญ่ครับแหลกละเอียด เนียนเจ๊กเจ๊กเลยครับ เละเลยไถเละเลยนะครับ
เละตุ้มเป๊ะ
บุคคลังยังบุคคลกาลาเปสีให้กระทำแล้ว สูลาโลปนังซึ่งการอะไรเนี่ย
สุรา
ยกขึ้น
ซึ่งการยกขึ้น
สุราตรงไหนสุระแปลว่าเหลาอาโลปนะแปลว่ายกขึ้นครับ
ยกขึ้นซึ่งหลาว
ซึ่งการยกขึ้นสู่เหลา
ซึ่งการยกขึ้นสู่หลาว
ในโจเลสุในโจรทั้งหลายจตุสุสี่จะมีหัวหน้าโจรสี่คนครับ เอาเหลาอะไรครับไปเอาเหลาทิ่มเสียบตูดด่ากันไปก็ทำไมครับชูไว้นะครับ ตั้งไว้นั่นแหละ อันยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งการ ยกขึ้น สู่ เหลาในโจรทั้งหลาย สี่นะครับสี่คนนะครับสี่หัวหน้าครับ
โอ้ปัจจุบัน